ครูสอนคณิตสอนหนูให้คิดในใจเพื่อนไม่มีไว้ยังไม่เข้าใจทำไงต้องให้หนูสอนตั้งใจฟังดีๆฉันจะสอนเป็นทำนองให้เธอลองร้องตามฉันดู หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจม I love you
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ของครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในบทเดิมนะลูกคือบทการแยกตัวประกอบแต่ว่าขึ้นในหัวข้อใหม่ เราเรียนการแยกตัวประกอบโดยใช้กำลังสองสมบูรณ์ไปแล้วเนาะแบบบวกเข้าลบออก เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาขึ้นในหัวข้อใหม่อีกหนึ่งหัวข้อเป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะ คือการแยกตัวประกอบโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือลูกทฤษฎีบทเศษเหลือ ถามว่าทฤษฎีบทเศษเหลือคืออะไรอ่ะเดี๋ยวครูจะซูมให้เห็นชัดๆเนาะทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยเขามีอยู่ว่าถ้านักเรียนหารพหุนาม ซึ่งพหุนามในที่นี้เขาตั้งชื่อให้มันด้วยว่าชื่อ พี เอ็กซ์ พหุนาม พี เอ็กซ์ เนี่ยถ้านักเรียนหารพหุนาม พี เอ็กซ์ ด้วย x ลบ a ด้วย x ลบ a โดยที่ a เนี่ยคือค่าคงตัวลูกค่าคงตัวคืออะไร ค่าคงตัวก็คือตัวเลขนั่นแหละ โอเคไหม ถ้านักเรียนหารพหุนาม พี เอ็กซ์ ด้วย x ลบ a a คือตัวเลขนะ แล้วนักเรียนจะได้เศษเหลือเป็นตัวนี้ลูก นักเรียนจะได้เศษเหลือเป็น พี เอ อ่ะ ถ้าดูจากทฤษฎีเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าทฤษฎีเนี่ยเขาพูดไว้ในเชิงตัวอักษร เพราะฉะนั้นเราจะไปดูโจทย์เพื่อทำความเข้าใจในทฤษฎีบทเศษเหลือให้มากขึ้นนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งลูก จงใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ หาเศษเหลือลูก หาเศษเหลือ คำว่าหาเศษเหลือตรงเนี้ย คำว่าหาเศษเหลือตรงเนี้ยคืออะไร ที่ได้จากการหารโจทย์นะ ด้วย x ลบสาม จากเมื่อกี้ขอย้อนไปนิดนึง เขาบอกว่าถ้าเราหารพหุนาม พี เอ็กซ์ ด้วย x ลบ a แต่ว่าข้อนี้เขาบอกว่าหารตัวนี้ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ บวกหก แสดงว่าตัวนี้คือตัวอะไรลูก ตัวนี้แหละโจทย์ของเราเนี่ยก็คือ พี เอ็กซ์ ถูกไหม เราหาร พี เอ็กซ์ ด้วย x ลบสาม เมื่อกี้เขาบอกว่าหาร พี เอ็กซ์ ด้วย x ลบ a แสดงว่า x ลบ a เอามาเทียบกับ x ลบสาม แสดงว่า a ของเราเนี่ย a ของเราเนี่ยคือเท่าไหร่ลูก จาก x ลบ a ข้อนี้เขาให้มาเป็น x ลบสาม แสดงว่า a ของเราก็คือ สาม ถูกต้องไหมลูก ถูกต้องนะ a คือสามเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนก็คือให้ px เขียนเลยลูก px คือโจทย์เนาะ ให้ px เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบ ห้า เอ็กซ์ แล้วบวกด้วย หก จากทบเศษเหลือทบคืออะไรคะอาจารย์ไม่คุ้นเลยทบย่อมาจากทฤษฎีบทนะคะ ทฤษฎีบทย่อมาจากทบนะลูก ท เอ่อ จากทบเศษเหลือเนี่ยจะได้ พี เอ A คืออะไรล่ะ เมื่อกี้ A เราได้มาแล้วถูกไหม คือ P สาม แทนตรงนี้ด้วยสามเลยลูก เป็นเศษเหลือที่ได้จากการหาร px ด้วย x ลบ a ก็คือ x ลบสามเนาะในข้อนี้ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะหาเศษเหลือ จากการหาร px ด้วย x ลบ a เมื่อกี้ตามนิยามเลย เขาบอกว่าถ้าเราหารพหุนาม px นะ ด้วย x ลบ a เนี่ยจะได้เศษเหลือเป็น พี เอ นี่ไง ตรงนี้ไง เพราะฉะนั้น พี เอ ของเราในข้อนี้คือ P สาม ถูกไหมลูก คือ P สาม เพราะฉะนั้น P สาม ของเรา ก็จะเป็น เศษเหลือในข้อนี้ โอเคไหม แสดงว่าถ้าหา P สาม ได้เราก็จะหาเศษเหลือในข้อนี้ได้นะคะ อ่ะ P สาม หายังไงล่ะคะอาจารย์ P สาม เอามาเทียบกับตัวนี้ลูก พี เอ็กซ์ แสดงว่าตรงไหนเป็น x ตรงไหนเป็น x นะ ในโจทย์แทนด้วยเลข สาม โอเคไหม ตรงไหนเป็น x ในโจทย์แทนด้วยเลข สาม เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนจะได้สมการว่า สองคูณสาม ยกกำลัง สอง ลบด้วย ห้า คูณกับ สาม และบวกด้วย หก ย้ำอีกครั้งนะคะ ตรงไหนเป็น x ในโจทย์แทนด้วยเลข สาม พอข้อนี้หา P สาม เนาะ จะได้ว่า สอง คูณกับ สาม ยกกำลังสอง คือ สาม คูณกัน สอง ครั้ง ถูกไหม สาม คูณกัน สอง ครั้ง สาม สาม เก้า ลบ ห้า คูณกับ สาม ได้ลบ สิบห้า และบวกด้วย หก เพราะฉะนั้น สอง คูณ เก้า ได้ สิบแปด ลบ ลบ สิบห้า กระดกลิ้นทำไมเนี่ย ลบ สิบห้า บวก หก สิบแปด ลบ สิบห้า บวก หก ถ้านักเรียนคิดเลขมาแล้วจะได้ เก้า ถูกไหมลูก จะได้ เก้า แสดงว่า P สาม ของเราในข้อนี้คือ เก้า P สาม ก็คือเศษเหลือ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาหาเศษเหลือ ดังนั้น เศษเหลือ ของข้อนี้จะเท่ากับ เก้า เลย ตอบ เก้า ได้เลย โอเคไหม หาเศษเหลือลูกหา พี เอ เพราะฉะนั้น A ข้อนี้คือ สาม ก็คือหา P สาม เนาะ เพราะฉะนั้นเศษเหลือก็คือ เก้า เลย โอเคนะคะ โอเคนะ อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวครูจะไปอีกข้อหนึ่งเนาะ ลองอีกสักข้อหนึ่ง ลองกันอีกสักข้อหนึ่ง อ่ะ ข้อที่สองลูก ข้อที่สอง เอ่อ อ่ะ เอาข้อที่สองก่อนเนาะ อ่ะ จากตัวอย่างที่สองนักเรียน จากตัวอย่างที่สอง ข้อนี้เหมือนเดิมไหมลองอ่านสิ นักเรียนจงใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือเพื่อหาเศษเหลือ หาเศษเหลือคือหาอะไรลูก หา P A ถูกไหมหาเศษเหลือที่ได้จากการหารโจทย์ โจทย์คือ P X เนอะด้วย x บวกห้า ข้อนี้เป็น x บวกห้า เพราะฉะนั้น เวลาเราเขียนเริ่มเขียนเลยนะ อ่ะ นี่ครูก๊อปมาจากข้อที่แล้วเนาะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนนิดนึง เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราจะต้องหา P A ถูกไหม A ของเราคืออะไรเอ่ยข้อนี้ A ของเราคืออะไรก็คืออะไรเอ่ย จาก x ลบ a เนี่ย x ลบ a เนี่ย แต่ข้อนี้ให้มาเป็น x บวกห้า เราต้องจัดให้อยู่ในรูป x ลบ a แต่ค่าให้ได้ x บวกห้าเท่าเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นอะไรดีลูก x ลบ เราต้องอยู่ให้ในรูป x ลบ แล้วก็ในวงเล็บคือ a โอเคไหม แต่ค่าต้องได้เท่ากับ x บวกห้าเท่าเดิม เพราะฉะนั้นตัว a ของเราก็คือลบห้าถูกไหมคะ เพราะว่า x ลบลบห้าจะได้เป็น x บวกห้าเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ a จะเท่ากับลบห้าอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ให้เลย ให้โจทย์เอ่อ px ของเราก็คือโจทย์ แปด x กำลังสองลบ สี่ x บวก สิบเอ็ด จากทบเศษเหลือจะได้ P A A คือเท่าไหร่ลูกข้อนี้ ลบห้าถูกไหม A คือลบห้านี่ไง A คือลบห้า เป็นเศษเหลือนะ ที่ได้จากการหาร px ด้วย x บวกห้า ในข้อนี้เนาะ เพราะฉะนั้นหาเศษเหลือ P A ของเราคือ p ลบห้า ตรงไหนที่เป็น x ตรงไหนที่เป็น x ในโจทย์ แทนด้วยลบห้าเข้าไป โอเคไหมคะ เวลาคิดตัวเลขลบนะลูก ถ้า p มันเป็นลบเนี่ย นักเรียนระมัดระวังในการคิดเลขด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่นักเรียนผิดเนี่ย จะผิดตรงเครื่องหมายกันเยอะเนาะ อ่ะแปดคูณด้วยลบห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบสี่ x คือลบห้า และบวกด้วยสิบเอ็ด แปดคูณกับยี่เอ่อลบห้าทั้งหมดยกกำลังสอง ลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองก็คือลบห้าคูณกันสองครั้งถูกไหมห้า ห้า ยี่สิบห้า ลบคูณลบได้บวก เพราะฉะนั้นลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองจะได้เป็นยี่สิบห้า ลบสี่ลบห้า ลบสี่ลบห้าได้ บวกยี่สิบถูกไหมลูกลบลบเป็นบวก บวกด้วยสิบเอ็ด ต่อไปแปดคูณยี่สิบห้าคิดเลขอย่างไว ถ้านักเรียนคิดเลขไม่ผิดจะได้สองร้อยเนาะ บวกด้วยยี่สิบและบวกด้วยสิบเอ็ด สามตัวนี้รวมกัน สองร้อยบวกยี่สิบบวกสิบเอ็ดจะได้สองร้ อยสามสิบเอ็ด ข้อนี้ได้แล้วลูก p ลบห้า p ลบห้าคืออะไร p ลบห้า ห้าคือเศษเหลือของข้อนี้ถูกไหม ดังนั้นสรุปได้เลยว่า ดังนั้น เศษเหลือ จะเท่ากับ สองร้อยสามสิบเอ็ด โอเคนะ สองร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยลูก pattern จะเป็นไปตามเดิม ทุกข้อเลยให้หาเศษเหลือหมายความว่าหา พี เอ โอเคไหมหา พี เอ พี เอ็กซ์ คือโจทย์ของข้อนั้นๆ และเขาจะให้รูป x ลบ a มา ต้องจัดให้เป็นรูป x ลบ a เนอะถ้ายังไม่ตรงตัวอย่างเช่นข้อนี้มันเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบเนี่ย นักเรียนต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย เออ โทษทีลูก เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก เปลี่ยนจากบวกเป็นลบก่อน แล้วข้างหลังก็ a เนี่ยจะเป็นจำนวนตรงกันข้าม โอเคนะ จะได้ a ในข้อนั้นๆมา จากนั้นหา พี เอ ก็เอา a ในแต่ละข้อเนี่ยไปแทน พอได้ p ในข้อ เอ่อ พี เอ ในข้อนั้นๆได้เท่าไหร่ เศษเหลือก็ตอบเท่านั้นเลย โอเคนะ ในหัวข้อนี้ยังไม่ค่อยยากนะคะ ยังไม่ค่อยยากให้นักเรียน
Look away and you pretend not to care.
ฝึกฝนกัน เอ่อ อย่างสม่ำเสมอเนอะ จะได้คล่องๆ
I like the dimples on the corners of the smile that you wear.
โอ เค ค่ะสำหรับวัน นี้ ก็ เนื้อหามีเพียง เท่านี้เนาะ
I like you more, the world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling deeper, baby, baby.
สั้นๆไม่เยอะมาก เอ่อกระชับ กระชับได้ใจความ มาย่อๆให้นักเรียนเผื่อนักเรียนลืมเนาะ โอเคค่ะถ้าสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วก็
I like your shirt, I like your fingers, like the way that you smell.
สวัสดีค่ะ
To be your favorite jacket, just so I could always be near. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear, but after all this time, I hope you wait and say.